เลี้ยงไม่ไหวแล้ว มาอยู่ได้เดือนครึ่ง โอ้ยตายตาย จากตัวเล็กๆ ตอนนี้เหนียง เป็นน้องเหนียงไปแล้ว โอ้ยดูบิดขี้เกียจ ขี้เกียจไปไหนเนี่ย จะขี้เกียจไปไหน ไหนโชว์ก่อน โชว์เหนียงก่อนแล้ว โชว์เหนียงก่อน เดี๋ยวเขาจะว่าแม่ใส่ร้าย นี่นะคะ น้องเหนียง ยิ่งโตยิ่งเหนียง <laughs> นี่อะไรเนี่ย เหนียงอะไรเนี่ย แล้วยิ่งโตยิ่งไม่เหมือนแมวนะคะ เหมือนหนู ใครว่าน้องเหมือนหนูบ้าง ใครว่าน้องเหมือนหนูบ้าง หนูเทา ไอ้หนูเทามีเหนียง โอ้ยไม่ไหวเลย ดูเหนียงสิ ทุกคนดูเหนียง ตายแล้วตายแล้ว นี่นะคะ กินเก่งมาก แม่เลี้ยงไม่ไหว อาหารก็ขึ้นราคา แม่จะเลี้ยงยังไงเนี่ย ฮะ บอกสิ บอกสิว่ากินอาหารอะไร นี่ครับ อาหารที่ผมชอบกิน มีโอโกสูตรแมวเลี้ยงในบ้าน โอ้ยถุงละ400แล้วนะทุกคน เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ตัวเดียวก็หมดถุงแล้ว มีใครอยากรับต่อไหม แม่ขายให้เท่าทุนไม่คิดค่าอาหารค่ะ ค่าอาหารที่กินมาไม่คิด นี่ยังไม่รวมค่าโซฟา ยังไม่ได้รวมค่าเก้าอี้ที่พังไปด้วยนะคะ ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ โอเคไหมต้นกล้า ได้บ้านใหม่ โอเคไหม ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ แม่เลี้ยงไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย